อนุโมทนา บุญกุศลทุกท่านนะครับใน พิธี ทอดถวายพระกฐินพระราชทานนะครับพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้าพระกฐิน ตามที่กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติขอพระราชทานไปทอดถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ณวัดพระคณีนาถ ปีพุทธศักราช 2566 นะครับเป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อย งดงามทุกประการนะครับก็ขอ กราบอนุโมทนาท่านประธานในพิธีท่านดร.สราวุธแก้วตาทิพย์ อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ และ คณะผู้บริหารระดับสูง รวมถึงท่านผู้เกี่ยวข้อง ในกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติทุกท่านนะครับแล้วขออนุโมทนา ท่าน เศรษฐีใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาพุทธบริษัททายกทายิกาทุกท่านนะครับที่ร่วมทำบุญ ถวายปัจจัยโดยเสด็จ พระราชกุศลบำรุงพระอารามนะครับ หลวงปู่เจ้าอาวาสวัดพระคณีนาถนะครับพระเดชพระคุณพระราชอุดมมงคล ซึ่งมีอายุวัฒนมงคล102 ปีนะครับ102 ปี หลวงปู่ท่านให้พร ว่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภเจริญงอกงาม มีโชคมีชัย นะครับในขณะที่ นะครับทุกท่าน สาธุครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะรวมถึงพิธีกรของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับ บุญกุศลที่ทุกท่านร่วมกระทำบำเพ็ญเนื่องในพิธีกฐินพระราชทาน นะครับเป็นบุญพิเศษเพราะว่ากฐินนั้น เป็น การทานนะครับการถวายชักจำกัดการภายใน1 เดือน หลังจากออกพรรษานะครับ แรม1ค่ำเดือน11ถึงขึ้น15ค่ำเดือน12ซึ่งใน เทศกาล ถวายพระกฐินถวายทอดกฐิน ปีพุทธศักราช 2566 ปีนี้ก็อยู่ในระหว่าง วันที่ 30 ตุลาคมถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะครับที่เดินทาง มาจากบ้านใกล้ชาวชุมชนวัดพระคณีนาถข้างวัดหลังวัดหน้าวัดทุกท่าน หรือว่าบางท่านเคยอยู่ในชุมชนย้ายไปอยู่ต่างที่ ก็ยังร่วมอนุโมทนาบุญกุศล โดยเสด็จพระราชกุศล นะครับร่วมกับกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติในพิธีถวายพระกฐินพระราชทานณวัดพระคณีนาถวรวิหารแห่งนี้ และท่านที่อยู่บ้านไกลนะครับ มาจากไหนเขตสาทรเหรอ
ใช่
เพีย
รังสิต
อ๋อ บ้านไกลหลายท่านนะฮะมาจากรังสิตปทุมธานีก็มีนะครับอย่างที่คุณพี่ศักดิ์พลกินบุญ หรือว่าพี่หนุ่ยพี่นพนะครับก็ หลายๆท่านนะฮะเดินทางมาก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับที่ทุกท่านได้ มี จิตเป็นกุศลนะครับมีจิตเป็นศรัทธามหากุศลเพราะว่ากฐินดังที่กล่าวแล้ว1 ปี ทอด1ครั้งแล้วก็1วัดก็ทอดถวายกฐิน1ครั้งนะครับแต่ว่าวัดพระแก้ววรวิหารนี้นะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีเจเนตวรวิหาร จึงได้มีหน่วยงานโดยเฉพาะในปีนี้นะครับกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ได้อัญเชิญพระกฐินพระราชทาน มาทอดถวาย ก็เป็นที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยงดงามด้วยดีทุกประการนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ คณะสงฆ์วัดพระคณีนาถซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชอุดมมงคล เจ้าอาวาสวัดพระคณีนาถองค์อธิบดีสงฆ์รวมถึงผู้ช่วยเจ้าอาวาสทุกรูปนะครับ พระที่ประสานงานดำเนินงานนะครับมีท่านพระครูวิธานสุตาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาส ท่านพระครูปรัชอนบปัญญาสาโรด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอาจารย์มหากรพัฒน์กุศลจิตโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอาจารย์มหานรุตรัตนวันโนผู้ช่วยเจ้าอาวาส และพระคุณท่านทุกรูปรวมถึงศิษย์วัดนะครับโดยเฉพาะ พระเจ้าหน้าที่ โรงพระอุโบสถนะครับท่านพระครูบดิกาทองแดงนิพโยพระย้ำชิตมารวมถึงศิษย์วัดนะครับ คุณพี่วงวริศอินทร์ ก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกๆท่าน ที่มาร่วมในพิธีกุศลบุญในวันนี้ซึ่งเป็นที่เสร็จสิ้นนะท่านที่กล่าวไว้นะว่ากฐินทานทั่วไปสมัยนี้ ล้วนแต่มีคุณค่ามหาศาล พร้อมไปด้วยปัจจัยไทยทาน ส่วนเงินนั้นบำรุงวัดพัฒนา กฐินนั้นดีเด่นเป็นประโยชน์เพราะปรากฏสร้างวัดศาสนา วัดเจริญทั่วกันทุกวันมาจากศรัทธากฐินน่ายินดี กฐินนั้นจำกัดการทานพิเศษ เพราะมีเขตจำกัดจนบัดนี้ กำหนด30วันนั้นพอดี เวลาที่เฉพาะอย่างเจาะจง เป็นบุญกำหนดการวันเวลา เจริญศรัทธาตั้งใจถวายสงฆ์จึงนับว่าเป็นสังฆทานอันยืนยง บุญก็คงมากมีทวีคูณนะครับก็ขอขอบพระคุณอนุโมทนาอย่างยิ่งนะครับคุณพี่อ้วน หรือท่าน เรืออากาศโทสุธีแก้วยศ ซึ่งเสียงที่ดังกังวานชัดเจนนี้นะครับต้องขอบพระคุณคุณพี่อ้วน ท่านเรืออากาศโทสุธีแก้วยศได้มาดูแลตั้งแต่ต้นเสร็จสิ้นเรียบร้อยทุกประการนะครับภายในโรงพระอุโบสถของวัดพระนาถวรวิหาร ก็ทุกท่านนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดี เนื่องในพิธี ถวายพระกฐินพระราชทานณวัดพระภคินีนาถวรวิหารในวันนี้ นะครับบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้ย่อมเป็นพรให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนะครับขอคุณพระคุ้มครองบารมีปกป้องธรรมะรักษาทุกท่านนะครับให้โชคดี มีชัยทั้งไปและกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปทุกท่านนะครับก็ขออนุโมทนาทุกท่านรวมถึงท่านผู้เป็นเจ้าภาพโรงทาน นะครับผู้เป็นเจ้าภาพโรงทานในส่วนต่างๆทุกๆท่านนะครับซึ่งมีรายนามซึ่งจะขอกล่าวอนุโมทนา และขอกราบขอบพระคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่ นะครับเจ้าหน้าที่ กับขอขอบพระคุณนะฮะเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมทุกท่านนะครับในพิธี หลวงนะครับถ้ามีกรมการศาสนาเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาเดินทางมาก็จะเป็นที่เรียบร้อยงดงามด้วยดีทุกประการนะครับในขณะนี้ภายลงพระอุโบสถนะครับหลวงปู่พระเดชพระคุณพระราชอุดมมงคล ซึ่งมีอายุวัฒนมงคล102 ปีนะครับ จะหาบุคคลผู้มีอายุยืน1 ศตวรรษหรือว่าเกิน100โดยเฉพาะพระราชคณะในสังฆมณฑลประเทศไทยปัจจุบัน เรียกว่านับได้มีไม่กี่รูปนะครับซึ่งหลวงปู่เจ้าอาวาสวัดศรีนาถก็เป็นรูปหนึ่งซึ่งมีอายุเกิน100 ปีนะครับก็ กำลังบันทึกภาพนะครับก็ขอเรียนเชิญ นะครับท่านข้าราชการกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติทุกท่านนะฮะขอเรียนเชิญบันทึกภาพภายในโรงพระอุโบสถนะครับ ครับก็ขออนุโมทนานะครับท่านผู้เป็นเจ้าภาพโรงทานร้านโรงครัวทุกท่าน นะครับในส่วนเมนูต่างๆนะครับขอกราบอนุโมทนาท่านพระครูปรัชนพปัญญาสาโรด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระนีนาถ พระบอยอภิเดชอภิเตโช รวมถึงท่านผู้มี นิกเนมนะครับปังอัปเป่ารามคำแหง65นะครับนำอาหารชา MK คุณวรัชยาชอุ่มพาณิชย์และครอบครัวชอุ่มพาณิชย์ คุณแม่อินทิราฟักสังและครอบครัว นำอาหารขนมปังชา MK ร่วมนะครับ บ้านธรรมวโรนะครับโดยคุณแตนคุณใหม่คุณหนูคุณต่อร้านลูกชิ้น นะครับร้านลูกชิ้นยำนะครับก็ขออนุโมทนารวมถึงพนักงานบริษัท CSV Medicine นะครับ CSV Medicine มีคุณธรรมเนียมอุปโกคุณวสุนันท์พันศรี นำโรงทานขนมปังชา MK บริษัท CSV Medicine โดยคุณถนัดเวชจตุพร คุณมนทินีคงสวัสดิ์ศักดิ์นะครับนำอาหาร ขนมปังชา MK มาร่วมโรงทานนะครับกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติคาเฟ่อเมซอนนะครับโรงทานกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติไอศครีมไผ่ทอง นะครับกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติยังมีโรงทานขนมบกเกี้ยนะครับ กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติขนมกุ้ยช่าย กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ด และโมทนาคุณดำรงสุขแม่ปานอ่อนร้านนวดแม่ขาวคุณเล็กคุณจำขนมจีนนะครับ คุณแม่บัวร้านน้ำเก๊กฮวยนะครับขอโมทนาทิศว่านนะครับคุณธีรวิทย์กาญจนประดิษฐ์และคุณออย ทิศเนตและคุณแอมทิศแม็กและคุณหยีทิศปอนเท่ทิศแมนนะครับ ในนามแล้วก็ปังอัปเป่ารามคำแหง65นะครับและก็ขออนุโมทนานะครับท่านคุณป้าตุ๊กตาหรือว่าท่านนาวาอากาศเอกหญิงชมนาถจิตโสภีประพัฒทองนะครับได้ นำน้ำเครื่องดื่มโดยการดูแล น้ำเครื่องดื่มนะครับบริการคุณพี่ตายและบุตรสาวนะฮะดูแลครับขออนุโมทนาคณะโรงทานทุกท่านนะครับ ครับขณะนี้นะครับภายในโรงพระอุโบสถนะครับก็ขอเชิญท่านข้าราชการ กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติทุกท่านนะครับบันทึกภาพ นะครับร่วมเป็นภาพมงคล เปรียบเสมือนเป็นใบอนุโมทนาบัตรนะครับที่ทุกท่านได้มาร่วมบุญ ที่กฐินวัดพระกนีนาถ ปีนี้และเป็นผู้อัญเชิญภาพกฐินพระราชทาน มาน้อมถวายอย่างที่ชุมนุมสงฆ์ ซึ่งหลวงปู่เจ้าอาวาสนะครับมีอายุ102ปีนะครับ102ปี ก็หลวงปู่ยังเป็นผู้เจริญด้วยบารมีเป็นผู้เจริญด้วยธรรมนะครับมีเมตตา นะครับ เมื่อท่านมอบวัตถุมงคลท่านจะให้พรว่าอยู่เย็นเป็นสุขโชคดีมีลาภโชคดีมีชัยเจริญงอกงาม ก็ทุกท่านก็คงจะ มีชีวิตอุดมมงคลยิ่งด้วยมงคล ดังที่หลวงปู่ท่านให้พรนะตามราชนามของท่านว่าพระราชอุดมมงคลนะครับ ก็ในประเทศไทยของเราพระสงฆ์ซึ่งจะมีอายุเกิน100ปีก็มีไม่กี่รูปนะครับ ก็หลวงปู่นั้นถือว่าเป็นพระทรงบารมีธรรม แล้วในทางคณะสงฆ์หลวงปู่นั้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครด้วยนะครับเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอกราบอนุโมทนา ทุกท่านนะครับ มีท่านอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินะครับท่านดร.สราวุธแก้วตาทิพย์และคณะผู้บริหารระดับสูง ทุกท่านรวมถึงท่านผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับขอ ทุกท่านนั้นนะครับมี บุญกุศลนี้นะครับย่อมจะทำให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อนะครับท้ายที่สุดนี้ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ขออำนาจพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพานให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยขอทุกท่านจงได้เจริญวัยเจริญศรีทวีคูณประสิทธิพรสวัสดีเจริญศรีเจริญชน เจริญสุขเจริญผลเจริญพันธุ์เสมอสมัย นิราศทุกข์นิราศโศกนิราศโรคนิราศภัยประสงค์สัพพกุศลใดก็จงสมประสงค์เทินนะครับก็ขอทุกท่านเดินทางกลับโดยความสวัสดิภาพนะครับคุณพระคุ้มครองบารมีปกป้องธรรมรักษาทุกท่านและก็ในนามศิษยานุศิษย์ของวัดพระนีนาถนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญกุศลทุกๆท่านนะครับ
ยืนห่างๆนะคะคุณพี่ตู่ คุณพี่ตู่เดี๋ยวจะเป็นลม เป็นลมเพราะชุดนี้ค่ะ